สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับผมเดลต้ารันนิ่งและวันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์การใช้พัดลมไอเย็นที่ซื้อมาจาก Lazada นะครับพัดลมไอเย็นตัวเนี้ยหลังจากที่ซื้อมาได้ 2 เดือนนะครับ ก็มีปัญหาเกิดขึ้นนั่นก็คือมีน้ำรั่ว จุดที่รั่วจะเป็นจุดที่เป็นหมุดล็อกรังผึ้งนะครับ ตอนแรกมันก็รั่วแค่ฝั่งทางด้านขวาของพัดลมนะครับ รั่วจนทำให้แบบที่นอนอ่ะมันเปียกหมดเลย แล้วก็ต้องนำที่นอนลงไปตาก โอเค แล้วคราวเนี้ยผมก็แก้ไขโดยการถอดล้างรังผึ้งนะครับ แต่คราวเนี้ยพอได้ประมาณ1อาทิตย์มันไม่หาย มันรั่วที่ใหม่ก็คือรั่วข้างหลัง เพิ่งรั่วสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลย โอเคครับทุกคนในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นนะ เราจะแก้ไขกันยังไง วิธีการแก้ไขของผมนะครับ ผมจะใช้ปืนยิงกาวแท่งนะครับ หรือกาวร้อนนั่นเอง ในการที่อุดรูรั่วของมันนะครับ ที่เราซับน้ำที่รั่วออกให้หมดก่อนแล้วเราก็ทำการยิงกาวแท่งเข้าไปนะครับ ก็ปรากฏว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลนะ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาแล้วก็นำมาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับเผื่อว่าคลิปของผมจะเป็นประโยชน์โอเคครับ ก็สามารถลองไปทำตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ